เป็นไงบ้างครับ
ไป ได้3 รอบเอง
โอ้โหพี่วัด พอแล้วเหรอ
โอเคไหม
3แล้ว
โอเคไหม
3เอง
อันน่ะ
รอบแบบพี่อาลี
นี่ ไปดิ ต่อเดี๋ยวไปต่อ บัสเอ้ย
ข้าวย่อยยัง
หงายเลยรถเกียร์สุดอะไปหงายตรงหญ้าๆน่ะ พี่วัดใส่ได้อยู่แหละ
พี่วัดไม่ไปเกียร์พี่วัด
แล้วไปโดนตรงไหนแตกเนี่ย
ของล่าง
เนี่ยแถวเนี้ยครับชัดๆเนี่ยใช้เบรกหน้าเบรกเดียวลงมาเลย
นี่ครับแชมป์ครับแชมป์
เปิดไฟทิ้งไหมแบบนี้
โนี่
เจ็บ นี่นะถ้าเป็นร้อยถ้าเป็นเฟรมร้อย ถ้าเป็น 27.5 นะไม่เจ็บหรอก
โอ้ยนี่ดูดิโอ้ยเดี๋ยวดูดิโอ้โห โอ้โหดูโอ้กางเกงนี่โอ้โห นี่
พี่
โอ้โหไม่เก่งนี่ไม่ทำไม่ได้เนี่ย
มีเนียม126อ่ะ
สุดยอด
เยอะๆที่ drop ลงไปเยอะๆอ่ะสองอันอ่ะ
รู้สึกว่ามันนี่พี่เลยปั๊มใหญ่
ตรงนั้นก็เกือบล้ม
แล้วคือเหมือนโช้คมันยุบสุดแล้วมันดีดเลยอ่ะ
โช้คหน้าโช้คหลัง
ไม่ปรับ rebound นี่เปล่าเด้งเกินเปล่า rebound เด้งเกินเปล่า
เพราะคนแข็ง เพราะคนแข็ง มันยังไงอ่ะ
9 นิ้วจริง
ความเร็วมันช้าเกินผมจำไม่ได้พอขึ้นไปอ้าวเฮ้ย
มีโอ้ย
ว่าพอแล้วหมดแล้ว
เจ๋งมาก
เดี๋ยวดิ เรื่องแต่สูตรเว้ยเฮ้ยพี่จุ๊บตรงนี้เยอะกว่าพี่จุ๊บดูดิ
ถลกกางเกงมาเลย
โอ้ย
ถลกเอาลงมาเลยถลกกางเกงออกมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถลกกางเกงมานี่
แม่รถ
ไหนจับแขนหน่อยจับแขน
อ๋อดีนะเนี่ย
ตัดแขนตัด
เออ เบตาดีนนะเบตาดีน
ซื้อแล้วด้วยนะยังไม่ใส่
แอลกอฮอล์พ่นมีไหมแอลกอฮอล์พ่นมีไหม
ไอ้แมวแอลกอฮอล์
อย่าไปกลัว
อย่าเหลือง
ฆ่าเชื้อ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 
ไม่ต้องฆ่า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 
ฆ่าเชื้อดิ
ไม่ต้องเอาสำลีมาไม่ต้อง
มาช่วยให้ มา ทาชุ่มๆหน่อยทำชุ่มๆหน่อย
ลาดเลยอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเบาๆร้องทำไมเอ้า
โอ๊ยพี่จุ๊บ
แกจะหลอก
แสบจริงเหรอ
แกจะหลอกแกจะหลอกเองเนี่ย
โอ๊ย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 พี่จุ๊บ
มันแสบตรงไหนวะเบตาดีน
โอ้ยโอ้ยเหงื่อแตกเลย
โอเค
ร้องเป็นตุ๊ดเลย
โอเค
เหลือตรงก้น
มาน้ำเกลือมา
กูไม่ร้องสักแอะ
หันหลังไป ไปหันหลังไป หันหลังไปหันหลังไป หันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป โอ้โหกางเกงในขาด เหี้ย
เกงในขาดนี่แหละ
พอไป
เช็ดเองไปเช็ดเอง
ไม่ไหวว่ะ กลั้นไม่ไหวจริง
อันนี้นี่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 
ๆฉีกฉีกฉีกกางเกงออก ถลกลงเลยนะ มัน
เฮ้ยอย่าบอกว่าเมียโทรมานะเร็วขนาดนั้นเลยไอ้แก้วไอ้แก้วไอ้แก้ว
นี่เป็นแผลถึงกับขั้นกลัวเมียโทรมาเลยเหรอ
ฮัลโหล
ก็ให้เวลาแล้ว
ว่าไง
ถลกกางเกงออกมา
ทำแผลก่อนแป๊บนึง
เออถลกกางเกงออกมา
โอเคครับ
ถลกกางเกงออกมาดิ
ถลกขึ้นเนี่ย
ถลกถลกลงถลกลง
ลง
มีกางเกงในไม่โป๊หรอก ถลกลงเออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ถลกขึ้นดิถลกขึ้นถลกขึ้นถลกขึ้น
ผมตู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออเอา
โอ้โหไม่เยอะเฮ้ย
เออ นี่นี่
โอ้ย
โอ้ย
นี่เออเช็ดเช็ดเช็ด
เช็ดก้นนักแข่งหน่อยเว้ย
เออ
พรุ่งนี้นั่งไม่ได้รับรองพรุ่งนี้นั่งไม่ได้
โอ้ยเบตาดีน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  เทใส่สำลีเลยเทใส่สำลี
สำเนียนใหม่
สำลีสำลี สำลีสำลีสำลี สำลีทาชุ่ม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 
อนามัยหน่อย
ชุ่มชุ่มหน่อย
ตู่เดิมบาง
เอาเฮ้ย
เปลี่ยนฉายาแล้วเหรอ
ตู่เดิมบางสนาม2
แม่งไม่ได้ล้มเลยนะห่าเลย
โอ้โหไม่กางเกงในนี่เพิ่งขาดหรือขาดอยู่แล้วถามจริง
เฮ้ยใช่เหรอโอ้ยบีทางงั้นมันก็ไม่ออกมาดิ
พอแล้ว
แสบตรงไหนวะเนี่ย
เออ
ไม่ถามจริงว่าขาดก่อนหน้านี้หรือว่าเพิ่งขาด
เพิ่งขาดเพิ่งขาด
อ๋อเพิ่งขาดนะ